ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเข้าเรื่องเลยข้อเสียนะครับ ไม่เอายาวมากเมื่อกี้ยาวไป นะครับ มันเต็มแบต <laughs> เมมเต็มอะนะครับ ก็ข้อเสียนะครับ ก็รถไม่ว่าจะ หรือไม่ใช่ออโต้หรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ระบบออโต้ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ระบบเขาอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าระบบ manual ที่แบบเนี้ย manual คือระบบ อะไรก็ได้นะครับ คือจะต้องปิดเครื่องเสียงทั้งหมดก่อน นะครับ มีผลเสียเยอะอยู่ผมเข้าเรื่อง ปิดให้หมดเลยครับ ที่ว่าใช้ไฟฟ้านะครับ ถ้าเราไม่ปิดเนี่ย มันจะมาลงที่ฟิว นะครับ มันจะมาลงที่ฟิว นะครับไอไดไอเนี่ย รีเลย์สตาร์ท นะรีเลย์สตาร์ท มันก็ จะเสีย นะครับตอนนี้เสียมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ราคาแต่ว่า ถ้าไปเสียต่างจังหวัดเนี่ย เรื่องใหญ่เลยนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องใหญ่เลย นะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทไม่ได้นะเพราะว่ารีเลย์เรามันเสีย นะครับ ผมก็เปลี่ยนไปแล้วแหละนะครับ ก็รีเลย์สตาร์ท ก็ ทำไมมันถึงเสีย เพราะว่าใช้ไฟ มันใช้เยอะนะครับ ไฟมันใช้เยอะ ตอนนี้มันรวมกันหมดนะครับ แต่ข้อเสียรีเลย์ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าข้อเสียของสายไฟนะครับ สายไฟอ่ะจะมีผลเสียเยอะ รับ ความร้อนได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา ผมเป็นนะ ผมเปิด เนี่ยเปิดหมดเลย แล้วก็สตาร์ทเครื่อง ทรงเครื่องเสียงเปิดหมดเลย <laughs> แต่นี้ผลเสียของฟิวชอบขาดนะครับ ฟิวชอบขาดอันดับแรกเลยนะครับ ไอราคาฟิวไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าราคา ไปเสียต่างจังหวัดดิ มันหา อะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมมีข้อเปรียบเทียบให้ดูแป๊บหนึ่งเวลาจอดรถแล้วก็ควรถอดกุญแจออกด้วยนะครับ เพราะว่าไฟ มันจะผ่านทำงานตลอดนะครับ ควรเอาออกแล้วบางรุ่นล็อกเลย ตอนนี้งานเข้าเลยตอนนี้ <laughs> ต้องถอดกุญแจออกมา วางไว้ตรงนี้แล้วก็ปิดประตู <laughs> เอาติดตัวไว้นะครับ เดี๋ยวมันล็อกนะครับ ประมาณนี้ เหมือนเราเนี่ยครับ เหมือน เราเสียบปลั๊กหลายๆตาครับ มันก็สายไฟมันก็จะร้อนนะครับ ร้อนร้อนร้อนมันก็จะบวม นะครับ ผลเสียของมันก็เหมือนที่ผมบอกแหละ ถ้าปิดทุกอย่างปิดไฟแล้วก็ค่อยสตาร์ททีเดียวครับ ไม่ต้องเปิดสายไฟต่างๆ มันก็จะบวมได้นะครับ มันนี่ไหม้ นี่สายไฟไหม้เกิดจากไฟใช้ไฟเยอะนะครับ ไฟเยอะแล้วก็ ใช้ไฟเยอะ เครื่องเสียงเยอะอะไรพวกเนี้ย นะครับมันก็จะเกิดการไหม้การอะไร ลัดวงจรได้ นะครับ แล้วก็ เหตุสำคัญเลยคือ เปิดทุกอย่างที่ผมบอก นะครับมันมีผลเสีย ต่อดีเลย์แล้วก็สายไฟมันก็จะร้อนนะครับ ก็อันนี้เปรียบเสมือนดีเลย์นะครับแอมตัวตัดไฟตั้งไว้20สมมุติว่าเราใช้ไฟไปสัก สมมติรถเป็นรถยนต์นะเนาะอันนี้เป็นดีเลย์ ใช้ไฟเกินไปมันก็ จะตัด นะครับตัดนี้เลย อันนี้ตั้งไว้20นะ สมมุติว่าใช้ไฟไปสัก30มันก็ตัดแล้ว ที่ผมบอกอะ ถ้าว่าไปเปิดไฟเปิดอะไรทุกอย่างเนี่ยยิ่งรถเก่ายิ่งผลเลยดีเลย์ชอบขาดนะครับเหมือนอันนี้เลย ดีเลย์เนี่ย ก็สรุปแล้วก็ควรปิดทุกอย่างนะครับ ปิดทุกอย่างเลย เพื่อให้การสตาร์ท ที่สมบูรณ์แบบนะครับปิดไฟ นี่ไฟนี่ก็ควรปิดนะครับ เพื่อให้ ระบบสายไฟได้ทนทานแล้วก็ดีเลย์ ตัวเนี้ยที่ผมบอกอะ ดีเลย์สตาร์เตอร์ ไปดูเอานะครับมีทุกคันอะนะครับมันอยู่ใต้เก๊ะ บางคันก็อยู่ข้างหน้า เพื่อประสิทธิภาพอะไรบ้างนะครับหัวเผานี่ครับนี่คือหัวเผานะ นี่ครับน็อตเล็กๆเนี่ย นะเห็นไหมชีทเนี่ยครับหัวเผาดีเซล นะครับ ถามว่ามีไหมดีเซล มีนะครับเดี๋ยวผมแกะบางคนไม่รู้ไงว่า บอกว่าไม่มีมี เดี๋ยวมาอ่านดูกัน แป๊บหนึ่ง นี่ครับที่ผมบอกอ่ะดีเลย์สตาร์เตอร์นะครับ มันก็จะชอบเสียถ้าว่าเราเปิดไฟครบ แล้วก็ที่สำคัญ ที่จุดระเบิด นะครับ ต้องมีประสิทธิภาพในการจุดนะครับ อ่านดูนะครับ หัวเผานั่นแหละครับ <laughs> นะครับ ก็มีอะไรบ้างดีเลย์สตาร์ท ต้องดับให้หมดนะครับ ดีเลย์แต่อะไรมีหมดนะครับมีบอกเป็นภาษาไทยแล้วง่ายง่ายมากนะครับทุกนึง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ระวังไว้ด้วยนะครับ นี่ครับตัวเนี้ยมันชอบขาดดีเลย์นะครับชอบเสียถ้าเราเปิดไฟเปิดที่ผมบอกแหละนะข้อเสียมัน ก็ ปฏิบัติตามนี้ก็รถคุณก็จะทนทาน ไม่มีผลเสียดับทุกอย่างแล้วก็สตาร์ทนะครับเพราะว่าพลังสตาร์ทนี่มันเยอะมาก นะครับพลังสตาร์ทนี่เยอะมาก ต้องใช้ไฟสูง นะครับเพื่อที่จะไปสตาร์ท นะครับสตาร์ทรถก่อนแล้วก็ไปเปิดแอร์เปิดเครื่องเสียงเปิดอะไรเปิดหมดนะครับ <laughs> เต็มที่เลยครับตอนนี้นะครับเพราะว่าเครื่องมันปั่นแล้วนะครับ นี่คือที่ปั่นไฟนี่คือไดนะครับ เหมือนเครื่องเสียงครับ ปั่นไฟมาหาแบต นะครับ ประมาณนี้ ตอนนั้นเราก็ปิดเฟืปิด ปิด ปิดไฟ ปิดทุกอย่างนะครับ แล้วสตาร์ทเครื่องติดแล้ว ปุ๊บแล้วก็เราก็จะเปิดอะไรก็เปิดตอนนี้ เพราะว่ามันไฟมันมาเต็มแล้ว แล้วก็ ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นผลงานนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ